ยินดีต้อนรับสู่โลกนิทานของเทนเทนวันนี้เสนอตอน ก้อนหินวิเศษในถ้ำลึกลับในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีเด็กหนุ่มชื่อเทนเทนเขาเป็นเด็กวัดที่ชอบฟังนิทานและเรียนรู้จากผู้ใหญ่ วันหนึ่งพระอาจารย์ธีระได้บอกเล่าเรื่องราวหนึ่งให้เทนเทนฟังเพื่อสอนบทเรียนที่สำคัญในป่าลึก มีถ้ำลึกลับที่เต็มไปด้วยสมบัติและอันตราย ภายในถ้ำนี้มีก้อนหินวิเศษที่มีพลังสามารถทำให้คนที่ถือมันมีความสุขหรือทุกข์ได้ขึ้นอยู่กับจิตใจของคนที่ถือมันวันหนึ่ง หนุ่มน้อยคนหนึ่งชื่อว่าอินได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับก้อนหินวิเศษจากผู้คนในหมู่บ้าน เขาตัดสินใจเข้าไปในถ้ำลึกลับเพื่อค้นหาก้อนหินนั้น เมื่อเขาเจอก้อนหินวิเศษอินรู้สึกตื่นเต้นและเริ่มคิดถึงสิ่งที่เขาต้องการในชีวิต แต่เมื่อเขาถือก้อนหินนั้นความคิดของเขาเริ่มเต็มไปด้วยความโลภและความทุกข์อินเริ่มรู้สึกทุกข์ใจและสับสน เขาจึงนั่งลงและใคร่ครวญในสิ่งที่เกิดขึ้นเขาระลึกถึงคำสอนของพระอาจารย์ว่า ถ้าทำอะไรแล้วเป็นทุกข์ ก็จงรู้ที่จะหยุดทำ ถ้าคิดพูดอะไรแล้วเป็นทุกข์ ก็จงรู้ที่จะใคร่ครวญคิด รู้ที่จะหยุดคิดพูดในสิ่งนั้น อินตัดสินใจหยุดคิดถึงความโลภและความทุกข์ใจที่เกิดจากก้อนหินวิเศษนั้น เขาวางก้อนหินลงและออกจากถ้ำเขากลับมาหมู่บ้านด้วยความรู้สึกที่เบิกบานใจและเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งของวิเศษแต่เกิดจากจิตใจที่สงบและปราศจากความโลภนิทานนี้ทำให้เทนเทนเข้าใจว่าการหยุดและใคร่ครวญเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราพ้นจากความทุกข์และสร้างความสงบสุขในชีวิตของเราเอง นิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำเรื่องต่อๆไป